เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่น
นี่โทรศัพท์ใคร
Minecraft พี อี
ไว้นั่นแหละฉัน
part ที่ สี่นะครับ น่าจะใช่ ก็รอแป๊บนะครับ อาจจะช้านิดนึง ก็ขอตัดคลิปไปตอนที่เข้ามานะครับ ก็ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วครับ อ้าว นี่บ้านในอีกจะไม่เสร็จเลย
อืม
นี่ครับบ้านลอยฟ้า เดี๋ยวผมจะทำต่อลงมาทางนี้นะครับ ก็คงจะต้องเป็น part หน้าครับ part นี้ผมจะทำสวนนะครับ ก็ไปหาทรัพยากรด่วนเร็วสิเอาคุณมาเลยชอบ
ธรรมชาติส่งไปบ้านยายด้วยสิ
ไม่ต้องแล้ว
ท่านไปบ้านนี้สิ
ก็น่าจะมากับยายน้อยเนี่ย
มาหมดเลย
มด
เราไปไปเลย
ฮะ
ขาไปมันก็ต้องให้มันไปส่ง
ไม่รู้ก็สวนเสร็จจบคลิปง่ายๆเอเอาสักหกอันฝั่งละสองแล้วค่อยขยาย ไม่สิ คนลงละไม่มีนี่ว่าแต่แถวนี้เนี่ยตรงนี้มึงแน่ไม่ชอบโอ้ยลายเข้าแหลกเจอแล้วโอ้แหลกก็ถ้าใครปิดการแจ้งเตือนไลน์ก็เม้นไว้ใต้คลิปเลยนะครับ เออ นี่กับนี่ ปึ๊บ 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 โอ้ย นี่ โดนเตะ นี่ ทำสูง เป๊ะ หนึ่ง โอ้ ก็
ยาความดันนั่นจริง
รอก่อนนะครับ เสร็จ
กินได้ กินก็กินไม่กี่เวลาความดันน่ะก็กินเช้าหนเดียวก็เช้าก็กินก็แล้ว
เลยพูดดังเลย
กินวันละครั้งกันนั่นแหละความดันน่ะ
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก